มาที่สามเก้าทุ่ม อ๋อคือ จะดูว่า ก็เพชรเดิมเลยที่ปากตัง ไปตะล่องแค่เขา
ไลฟ์ก็ไลฟ์ทุกวันน่ะ จะเปลี่ยนมาไลฟ์ช่องนี้ทุกคนต้องติดตามเลย ทุกคนต้องกดติดตามให้ก่อนตอนนี้ กดติดตาม Creator Live เลยค่ะ
เดินเลย เชื่อ
กว่าปุ่มไลค์จะขึ้นได้งง ปกติคนตามไม่ถึงพันมันก็มีปุ่มไลค์ละ อันนี้คนตามตั้ง5,000
เล่นคือที่ลงมาไปดูเพราะว่าเรือว่าไปที่นา
ดูแดงนะ
ฮะ
แดง ไป2 วันเลย
เป็นไงบ้าง
ได้สองสาม แล้วก็เมื่อวานแทงได้หมด หมดถือมันมากเลย หนังรุด
พอได้
มาหนังก็นะ
ไปลำเดียว
ใช่รายได้ ติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ กดติดตาม Creator Live ให้หน่อย กดติดตาม Creator Live ให้หน่อยค่ะ คุณพี่ขา
เฮ้ย
ขอบคุณสำหรับ 14,000 ใจนะคะ
ไปไหนอ่ะ
มันจะได้ขึ้นฟีดคนจะได้ตาม
เฮ้ยเฮ้ยติดคอ น้องเด็กที่ไหน เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มาดามมาดามเข้ามานี่ดิ
อ๋อต้องไล่3 วันติดกัน ต้องไล่3 วันติดต่อกัน
ขอบคุณพระอาจารย์ที่เป็นมานะ
เดี๋ยวจะตก มันนู่นนอนมันนู่นนอน
เป็นไงโอเลี้ยงเป็นไงลูก
เลี้ยงมันไม่ถึงเนี่ย เลี้ยงมันไม่ถึง
เออ
ยังไงเนี่ย
รวม รวม
มันแก้เขาถึงนี้ถึงนี้
เอลเลี้ยงไก่ตุยแล้ว
เธอจะมาแช่ของแม่กินนะ
ยังดูนานลูกดูนาน สู้ๆเนาะอยู่ก็มอง
สู้
ตามนะลูกนะ
นะ แม่ตาเตือนมันใช่
อ้าวกินมะม่วงหรือ กินไม่เยอะ
น้องมาการเรียนเก่งมากงงได้ 4.0 หมดเลย เก่งกว่าป้ามันอีก เก่งกว่าป้ามันอีก
ป้ามัน 0.4 4.0 ป้าได้อีก34นะ
4.0 หมดเลย
ต้องไม่ถือแล้ว
นี่ ผมไม่ได้จะลอง
แก่
ไม่แก่ลายนี้
โอ้ไม่ใส่ไม่ใส่ผ้าลูกไม้มันแก่
คนมีเสียงมันลืมได้หมดเลยแน่ๆ
คุณ
พอทุกคนก็70 เลย นี่ คือคน
เห็น
เขาเปล่าเขาซื้อกี่ตัว
โอ้คือว่าแต่ตอนนั้นมีหลายคล้ายๆนี่นะ
ทำไมอะคนแก่ก็ต้องไปแก่เออ
มันยังไม่ถึงขั้นจะต้องใช้แก้แบบนี้
แต่เสื้อลูกไม้ก็แบบนี้จากเสื้อลูกไม้ทันสมัยที่ไหนอะ เขาขึ้นชื่อว่าเสื้อลูกไม้ ที่ไหนสาวไหนสวยก็ไปสวยสิ
หลานจะ
เตรียมชุดค่ะเตรียมชุด เตรียมชุดงานบวช เขาสั่งมาทำไมล่ะสั่งมาเอง
ก็แม่ถามเธอว่าเอาไหมเธอบอกว่าสั่งมาสิ บอกแล้วเอาหรือเอา
ก็แหละสั่งไปไว้แล้วเผื่อ
สวยตายเนี่ย
เดี๋ยวเผื่อมันได้ใส่ซื้อมาไว้อะ
สวยจะตายบอกว่า
สวยของเราไม่เหมือนกัน
ตัว ผ้ามีเยอะด้วย
มากินข้าวมากินข้าว
ข้าวดีกว่า แขนแต่ตู้ก่อน นะคุยนะ
มาว่ามันสวยได้นะ นี่มาว่ามันใช่มันสวยมาว่าถึงแกได้
เมื่อเรามันเจอลูกไม้มาถึงมาทักแต่เราต้องดูลายไงมันเป็นลายแบบไหน มันเป็นลายแบบคนแก่คือก็มีไม่ใช่ว่ามันไม่มีอันนี้ลายแบบเราใช้แล้วไม่ใช่ออกแนวคนแก่ เราต้องดูลายลูกไม้ เราไม่ได้ใส่ว่าไม่ต้องให้มันใส่แบบอันนี้คืนนี้แล้วไม่ต้องไปใส่แบบสาว
สวัสดีค่ะ
กระชากไวเกินไปมันก็ไม่ใช่
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ให้ด้วย
เราต้องใส่แบบเรียบร้อย
กดติดตามช่องนี้ขอ 50,000 ใจทุกคนช่องใหม่
นะคะ
ใครเป็น FC แพรรี่ต้องติดตามช่องนี้นะคะ เราจะมาเมาส์มอยกันต่อไปในช่อง <coughs> นี้ ต่อไปเราจะเมาส์มอยกันในช่องนี้เท่านั้น ดังนั้นกดติดตามไว้เลย เดี๋ยวจะหาไม่เจอ ดิฉันมันเป็นนักปั้นช่องค่ะ
เดี๋ยวครับ
ดิฉันมันเป็นนักปั้นช่อง
ตาเจ็บบ่เด็กไม่ดูตา
กรุงเทพเขตสาทรรออพยพคนออกแผ่นดินไหวตึกทรุดไง ศาลอาญา แจ้งวัฒนะ มันจะเป็นเอฟเฟกต์จากแผ่นดินไหว อาคารนะบางทีมันไม่ได้ถล่มวันเดียวนะตัวโครงสร้าง ไอตัวตรงนี้ยุบ ตรงนู้นยุบตรงนี้นั่นจริง ฉะนั้นทุกคน
มันเคลื่อนพอมันเคลื่
ความปลอดภัยคืออะไร ความปลอดภัยคืออะไร
อนตัวแล้วมันก็อันตรายไง
ทุกคนต้อง
โครงสร้างมันเคลื่อนตัวแล้ว
ปั้นช่องแข่งกับแม่จ้อเหรอคะ ไม่ถึงค่ะ เจ๊จ้อ30ช่องอันนี้4ช่อง 10% ของเจ๊จ้อค่ะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะดูแลตัวเองกันด้วยนะบอกก่อน อันตราย ใช่ไหม มนุษย์นะหาความพอดีไม่ได้เลย ตอนน้ำท่วมก็อยากอยู่ตึกอยู่คอนโดสูงปลอดภัยตอนนี้แผ่นดินไหว อยากอยู่บ้านอีกแล้วไม่อยากอยู่คอนโด <laughs> ชีวิต ไม่จำเป็นไม่อยากไปเลยกรุงเทพ ไปกินข้าวกันนะคะทุกคน มาทานข้าวกันค่ะมื้อเที่ยง มื้อเที่ยงนะจ๊ะ ไข่ดาว ไข่ดาวกับน้ำพริกอาจารย์เบียร์คนตื่นทำ แล้วก็ ผัดเครื่องใน ไก่ หรือหมู
แต่ก็เขาปอกันอยู่ได้แล้วเราก็เอาไปมาก็ไป
อะไรไหมครับไม่เราไม่ต้องปอกเราแค่เชาะ
สร้าง ประมาณว่า
ไม่ต้องเอาไส้มันก็ใหญ่ครับ
แล้วก็ต้มกระดูกหมู พอค่ะแค่นี้ก็ กูว่าไม่แปลกใจว่าทำไมมึงหูตึงกันนะมึงดูฟังดูทีวีกันถึงนู่นเสียงมาถึงนี่ได้
บอกดังดังบอกดังมาก
กูก็ไม่แปลกใจกับพวกมึงอะ ทำไมหูตึงแต่ละคนอะ นั่งอยู่นี่เสียงทีวีดังมาถึงได้อะ เฮ้ย ไหนไหน ไหนนี่เลย บอกว่าอย่ากัดพี่เขา
มันกระโจนเข้าใส่เขาเลยอ่ะ
ทำไมเนี่ยทำไมเนี่ยทำไมเนี่ย ทำไมเนี่ย นั่งเลย บอกว่าอย่ากัดพี่เขาไม่ได้ ไอ้ปุ้ยมันเกเรค่ะทุกคน ไอ้ปุ้ยมันเกเรมันมาอยู่ทีหลังแต่มันเกเร นั่งเลยนะ ต้องโดนต้องดุมัน อย่านะ กัดพี่เขาโดนนะ นั่งลง น้ำพริกค่ะทุกคนมาเลยทานน้ำพริกแล้ว ไม่มีแดดเลย แต่ฝนก็ไม่ตก อากาศครึ้มมาก
เทปูนทีไรฝนตกทุกที <laughs> แต่วันนี้ยังดีนะยังไม่ตกนะ ผ่านไปแล้วครึ่งวัน รอดไปแล้วครึ่งวัน
ชีวิตคนในเมืองไม่สบายเลยต้องแข่งขันกันทุกอย่างแล้วจะไปอยู่ทำไมเล่า จะไปอยู่ทำไม เก็บตังค์อยู่บ้านกลับบ้านเถอะ ค่าครองชีพมันสูง ในเมืองมันเหมาะสำหรับคนที่ มีเงินอยู่สบาย คนไม่มีเงินอย่าไปอยู่เลย คนที่ไม่มีเงินอย่าไปอยู่เลยอย่าไปแข่งกับเขา สู้เขาไม่ได้หรอก ค่าครองชีพมันสูง
อยู่กรุงเทพมันต้องใช้จ่ายทุกอย่างจริงๆแล้วนะ
อืม
นู่นนี่นั่นทุกอย่าง
ภัยพิบัติก็น่ากลัวเวลาเกิดภัยพิบัติอะอยู่ในเมืองอะน่ากลัว ไม่ช่องนี้ช่องใหม่ค่ะทุกคนฝากติดตามด้วย ฝากติดตามช่องนี้ด้วย ตอนนี้แถวแถวอโศกเขาให้ลงจากตึกหมดแล้วเอาอีกแล้วเหรอ จะเป็น panic แล้วคนกรุงเทพอะเอาจริงๆต่อไปอะเป็น panic แล้วกลัว ทำงานไม่มีความสงบแล้วต่อไปนี้นะ
เหมือนอย่างแบบเขาอยู่คอนโดเงี้ยแล้วเขาก็ต้องไปหาที่อื่นอยู่แต่เธออยู่ไม่ได้เงี้ย
ฮะ มันก็ไม่ได้ก็เช่าบางคนก็เช่าคอนโดอย่างเงี้ย
เออ
มันก็ต้องไปอยู่ที่ใหม่ พื้นที่มันจำกัดเมืองหลวงอ่ะ
โอ้ยเนาะยุ่งยากต้องไปหาพื้นที่อยู่ใหม่อีก
กำลังนั่งทำงานอยู่ชั้น37โอ้โห
เออ
ไปไหนมาเนี่ย ไอ้ดำ
ไปตรงอะไรนั่นนะ
ไม่รู้สิ
ตอนคนที่บ้านเนี่ย เออแล้วเปิดเกลี้ย
กดติดตามช่องนี้กันด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
จำไปไหนมาลูก อืมอืมเออ
มาเนี่ย
ดำวิ่งเข้าซุกมันก็จะไปหาเขา
มีใครเขาอยากอยู่กับมึงไหมป้อย
อืม อืมไปเลยเธอฝรั่ง ฝรั่งฝรั่ง ไปซื้อมาให้ นี่อันนี้มะม่วงยายเขียวอ่ะ อืม ตาดมา เอาข้าวต่อเถอะ หรือเปล่า
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาค่ะ
นี่ ยายอาลีก็เอาไอ้นี่มาให้กินปะ แกงเขียวหวานขนมจีน
อิ่มแล้ว
กินไหม นะ
ทุกคนอย่าลืมหาข้าวกินกันด้วยนะ และติดตามสถานการณ์กันต่อไป ติดตามสถานการณ์กันต่อไป แผ่นดินไหวยังไว้ใจไม่ได้นะคะสถานการณ์ยังไม่นิ่ง น่ากลัว น่ากลัว น่ากลัวมากค่ะ โชคดีแล้วที่แถวบ้านไม่ไหว
มีของกะทิ แต่ถ้าก็ไม่ ของกะทิใช้ได้หวาน ตักต่อคุณเลย ของที่ที หวาน
คือข้าวมันนอนเป็นไม่ทำของมัน
ระยองฝนตกหนักทางจันทร์ตกไหม
ความวางมันเป็นฟ้า
มันครึ้มค่ะพี่มันยังไม่ตกเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวมันน่าจะตกแหละ ตอนนี้มันครึ้มมากเลย ไม่มีแดดเลยที่ฉันตื่นนอนมาวันนี้ไม่มีแดดเลยจ้ะ นอนแบบ ตื่นมาเอ้า
สบายใจมาก
แดดไม่มีเย็นฉ่ำ เพราะว่าพายุจะเข้า ส่งมาปัตตานีบ้างค่ะร้อนมาก ภาคใต้ไม่มีพายุเหรอคะ ปัตตานีไม่มีพายุเหรอ
เดี๋ยวจะไปไหนลูกแม่อยู่นี่เอาแม่อิ่มแล้วมา
บุรีรัมย์ตอนนี้อากาศดีมากค่ะ ไม่มีแดด ถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวจะลองเดินไปดูที่เขาเทปูนบ้าน ตอนนั้นเขาเทปูน อ๋อเดี๋ยวศูนย์นี่จะมา ศูนย์รถฟอร์ด
มาได้หมด
มาเช็คไง2,000 โลแล้ว
อืม
ขนาดเมื่อกี้เขาโทรมาลืมเลยเนี่ย พี่แพรได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมที่หมอเซ็งไหม ยังไม่ทราบเลยค่ะ ที่ของอาจารย์เบียร์เหรอคะ
แต่ก็มีขนมอะไรอ่ะ
ที่อาจารย์เบียร์เขาไปจัดใช่ไหมคะ
ไม่หวานนะ
ซื้อมาเนี่ย
ไปกินไป
กินป่ะ
ซื้อมาตั้งเมื่อไหร่
กินข้าว เอ
หาหน้าบา
มาครับเอานี่ใส่ชามนะคะ
กินแบบนี้ทุกคนจะหิวไหม
เดี๋ยวไปจับตรงนี้ดีกว่า
หันไปดูคุณแม่ก่อนแล้วกัน
ทำไมอะเธอ
ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ ทุกคน ขอบคุณที่กดติดตามค่ะ กดเลย
คิดว่า
อย่ามาเมาท์มอยกัน ขนมค่ะ เรียกขนมอะไรวะขนมขี้แมวอ่ะ
ไหน ขนมถั่วแปบ
มื้อกลางวันค่ะ ทำไมแม่บอกว่าห้ามผู้ชายบวชเกิน3โบสถ์มันเกี่ยวไหมไม่ได้เกี่ยวอะไรค่ะแต่ว่า บทสุดๆมันก็ไม่ดีไง ผู้หญิง3ชายไง มันก็เหมือนกับ ผู้หญิง3ชายผู้ชาย3โบสถ์
ผู้หญิงสามชายจะไม่ดีเหรอเธอ
อืม
ไม่ดีเหรอผู้หญิงสามชาย
ก็มันเยอะไง เป็นผู้หญิงเปลี่ยนสามีบ่อยก็ไม่ดี
สามไม่ดีก็เอาสี่ไปเลยเอาห้าไปเลย